กาแล้ว พอได้หมดบ่มีจะขึ้นที่รถไปตั้งแถวยื้อมาได้เด้อไปห้องมันที่ได้หยุดแต่บอกกันแต่เข้าขบวนนะเพิ่นเด้อ มีแต่แถวตามสามเณรนี่ได้อยู่ บอกบอกไปในซูมนี่นี่คณะคณะสงฆ์คนนี้นะ อ่า พอแล้วเออเออมาข้างนี้แล้วก็พอแล้ว เออเอานั่นแหละโยงไปฝั่งนั้น เจ้าหน้าที่ประจำของของระฆังตีโลดตอนนี้นะ ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆ กระแสกระดาวขึ้นเด้อ เอาขึ้นเอาขึ้นเดี๋ยวจะบอกเอาลงแล้วเอาเสียงขึ้นก่อน มันจะคือกลุ่มกันได้ไหนแท้อย่ามัดแหงนะอย่าดึงเข่งนะ อันไม้อันอัดมาแล้วบี้ทั้งเทิงพูนเอาพอดี เอานั่ง นั่งคุกเข่าทั้งสองข้างปึ๊บ พนมมือ ไหว้หนึ่งครั้งปึ๊บเอาลุก เราแบบป่าสอดเข้าหนึ่งมือโจมขึ้น หน้าเดินเด้อเอาเสียงเอาเสียงธรณีกันแสงลง เอาเสียงนี้ก็สองลงหน่อย เอาพระคุณเจ้าหน้าเดินสามเณร ตีของกองระฆังไปเรื่อยๆหนึ่งสองสาม
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เดินแล้วแม่เดินแล้วแม่ อ่ะ
ทางนี้ทางนี้
ก็ถือ
ทางนี้
เพ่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 
อารัมมณปัจจ
เอาเสียงธรณีกันแสงลงหน่อย
โย ติ รูป ย
เข้าแถวเลยแม่เข้าแถวเข้าแถวสามเณรขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา
ตุ
เข้าแถวเท่านั้นถึงจะเดินได้ถ้าไม่เข้าแถวเดินไม่ได้
ตา
เข้าแถวเข้าแถวไม่เข้าแถวเดินไม่ได้มันแคบ เข้าแถวเด้อ เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวอย่าแตกแถว
ยุต
เข้าแถวเข้าแถว
กา
ถ้าบอกเข้าแถวย่างมาได้เข้าแถวเข้าแถวเด้อ
นเจ
ตีของกองระฆังไปเรื่อยๆหยุดตรงนี้
นาปัจจโย สัทธายตานังโสตวิญ
หยุดก่อนเด็กเด็กนั้นหยุดก่อน
ญาณ ธาตุ ยา ปยุตตกา นันจ ตาม
เดี๋ยวเขาตัดแถวนั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้เลยเขานั่งเลย
นาปั
นั่งเก้าอี้อยู่ที่เต็นท์เลยขออนุญาต
จจ โยขั
ใจเย็นเย็นเย็นอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
น ธายตานัง
นั่งเก้าอี้เลยมันขบวนมันมันเดินไม่ได้มันเดินไม่ได้
ขันธวิญญาณธา ตุ นาปัจจโย รัส ยตานังจิ ว นาตา ตุ ย ตังสัม
หน้าเดิน
มานาปัจจเย
หน้าเดินหน้าเดิน โดเด่นโดเด่น
นาปัจจโย โพ ธ
ปิดเสียงปิดเสียงดนตรีเลยปิดเสียงดนตรีเปิดทำไม
ป ย ตานังกายวิญญาณ ธา ตุ ย
โอ้เอากระสอบมาเสื้อเอาเลย
ตังสั
กระสอบมาเสื้อเอาเลย
ม ปยุตตกาม
บ้านา
มานาปัจจเย
ดา
นาปัจจ
ปะ อัน
โย
โมเหก็ได้เรื่องมันยาวนั่งท่าก็ได้มันยาว
โพ ธ พา
ขออนุญาตโยมตัดก็ได้เรื่องมันมันยากก็ได้ตัดตัดนั่งท่าเลย
ย ตา นั งกา ยวิญญาณธาตุ
ตัดตัดเขานั่งเขานั่ง
ย
มันยากก็ได้
ตั
มันยากก็ได้เขานั่งเลย
งสั ม
ไว้ตัด แค่นี้
ปยุตต
ขยับเข้ามาขยับเข้ามา
กานัน
เพ่เอามาวาดมาเดินพี่มันเรียกน้อยมันจะบอกแค่วาดอยู่กลางที่ละวาดอยู่กลางที่ละ
จ ธร ร มานา ลาม
ตัดตัดเขาเจ้าตัดเขาเจ้าเข้าไปเขาเจ้าเข้าไป
มานาปัจจเย
เอาวาดทางโพสเล็กน้อยมันจะหมดกันแค่ไป
นาปั จจโย รูปายตานังขันธาย ต
อ้าวพนมมือไว้ พนมมือไว้พนมมือไว้
นันจ ตัมมา นัง ลาม มานาปัจจเย นาปัจจโย สัพเพ เต ธัมมา มโน วิญญาณ ธาตุ ย ตังสัม
อายุตากา
นันจ ตัมมา นัง ลามมานาปัจจเย นาปัจจโยยังยังธัม มาลามมานาปัจจเย
นิมนต์พระคุณเจ้าดู เจ้าหน้าที่เตรียมโต๊ะ
นาปัจจ อุ ปัจจันต
อันนี้มนต์เขาทำเวลาแล้วครับ
ิ จิตตเจตสิก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ธรร มาเต เต ธรร มาเต
เพิ่งหยุดให้ให้ให้ด้านนี้ยืน
สั งเตสังธรร มานั
คณะโต๊ะเข้ามา โต๊ะเพิ่งสอดโต๊ะเลย
ง อารัมม
ทดสอบที่
นาปัจจ
ฟังสัญญาณฟังสัญญาณ
เย
เอาหนึ่งสองสาม
นาปัจจ
แถวตรง
โย
ถอยหลังหนึ่งเก้า
ต
เออ ถอยหลังหนึ่งเก้านั่งคุกเข่าปึ๊บ
ิ
ถอยอีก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 จะหน่อยอีกจะหน่อย กราบเลยบัดนี้สามที่เลยพนมมือกราบสามครั้งกราบ
ศรัทธาญาติโยมพี่น้องที่ถือผ้าไปตามขบวนก็เข้า
อ้าวเสร็จแล้วก็แกะเสร็จแล้วแกะลุกขึ้นแกะ
หาที่นั่งก่อนหาที่นั่งก่อนออกตอนญาติโยมพี่น้องที่ถือผ้าแห่
แกะ แกะอันฝ้ายแกะฝ้ายแกะฝ้าย แก้วแก้วเบิ่งเด้อเทิงเด้อจับเจ้าหน้าที่ไปเด้อ
ขบวน หาที่นั่งเข้าร่มก่อนเดี๋ยวเพิ่นจัดสถานที่เสร็จแล้ว
เอาตอนนี้ศรัทธาญาติโยมก็เข้าสู่ที่นั่งให้เรียบร้อยเพราะจะเป็นการพิธีประกอบหีบให้ไปที่เรียบร้อยแล้วค่อยเข้าสู่ภาคบำเพ็ญกุศลแล้วก็ขอเจริญพรเชิญท่านนายกพจนาถพิมสารที่เป็นประธานก็เข้าสู่ที่นั่ง นะก็จะได้บำเพ็ญกุศลเป็นลำดับไปเอาที่แกะไฟออกเอาไฟออกที่แกะหีบก็เฮือนหีบห้ามขึ้นเลยห้ามขึ้นไปข้างบน ห้ามไปฝั่งโน้น ห้ามขึ้นไปข้างบนฝั่งโน้น ทีนี้ก็แกะ เชือกที่รัดหีบของหลวงพ่อ แล้วก็เจ้าหน้าที่ประจำหีบคอยเอาไปฝั่งโน้นแหละมีพระเจ้าหน้าที่คอย บอกอยู่ นะ เอาเสียงมโหรีขึ้นจักน้อย เอาตอนนี้ศรัทธาญาติโยมก็เข้าสู่ที่นั่ง สำหรับคนหาแก้วก็หันเออขึ้นไป อ่ะผู้มีเหือมีแหงยกยกนี้ออกไปเลยเก็บเลยโต๊ะก็ยกออกไปเลย มาไม่เข้าไปปุ๊ได้หรอ เอาโต๊ะโต๊ะโต๊ะผู้นำหน้าที่ยกโต๊ะ ยกโต๊ะไปโน่นแหละโน่นแหละหลังกองในการผ้าไตรนั่นแหละ เอาขั้นตอนต่อไปก็เป็นการประกอบ หีบ ของหลวงพ่อที่เมรุชั่วคราว มอบหน้าที่ให้ลูกเณรแล้วก็พระภิกษุ ตั้งให้เรียบร้อย แผนกดอกไม้ที่เขาคุณน้องมาอยู่ ดอกไม้สดดอกไม้สดนั่นน่ะ เตรียมเครื่องดอกไม้สดมาเลยเด้อ เอาตั้งให้ดีตั้งให้ดีบ่เป็นยังมันอาจจะเกยไม่ยากก็ได้แต่ว่าขอให้วางตัวครอบได้ เอาใจเย็นใจเย็น ญาติโยมก็นั่งนบไม้นบมืออย่างไรญาติโยมเอ้ย รอความพร้อมตัวนี้เอาตั้งดีๆตั้งดีๆตั้งดีๆเออเอาแต่พระแต่นีเลยขึ้นไปพอออกขึ้นไปเรื่อยมาคาคือกู้ มันระดับ ตั้งดีๆลูกเน้นแน่ดูซ้ายขวาหน้าหลังมันกึ่งกลางแล้ว แน่ไหม แน่แน่ ดอกไม้มาเสือดอก ดอกไม้สด เพื่อเราไปเอา โจมเป็นเนาะ นรงนรงไปกำกับดูแลดอกไม้สดมาดูเสือเนาะ เบิ่งมันจะมาเลยเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องใส่ดอก เออ ไม่ต้องใส่เก็บเลยเอาไว้ตอนเผาจะเอามา รู้สึกว่ามันจะบอกองต้องเข้ากันไปเลย เออเอาไปเก็บเลยสุดรอเอาไปเก็บเลยเก็บไว้เอามา เอารอดอกไม้สดรอดอกไม้สดที่ประกอบเอาอย่างอื่นพี่แก้วจะกันแล้วแก้ว แน่หรอชุดเจือหรอ สำหรับตอนนี้ก็ทำ